เมื่อไวรัสเข้าไปในร่างกายแล้วมันทำอะไร มันเข้าไปแล้วมันจะไม่อยู่ในกระแสเลือดเฉยๆมันต้องเจาะเข้าไปในเม็ดเลือดขาว นะแล้วมันต้องไปแฝงตัวอยู่ในเม็ดเลือดขาว เพื่อที่จะใช้องค์ประกอบองค์คาพยพของเม็ดเลือดขาวเนี่ยในการเจริญเติบโตนะครับ HIV มันเข้าไปอยู่ในเซลล์เหล่านี้ แล้วก็ เพิ่มจำนวนขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับในเม็ดเลือดขาวนั้น จนกระทั่งเม็ดเลือดขาวถูกทำลาย แล้วก็ แพร่ออกไปใน CD4 เม็ดใหม่ CD4 ก็ย่อมจะลดลงไปเรื่อยๆขณะที่ HIV ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง CD4 จะลดลงต่ำกว่า 200 เซลล์ต่อคิวบิกมิลลิเมตรนะครับ ก็คือต่ำแล้ว ต่ำจนกระทั่ง CD4 ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่เพียงพอในการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อต่อต้านเชื้อโรคอื่นๆได้ มันโรคอื่นๆก็เข้ามานะโจมตี ก็ทำให้เกิดโรคฉวยโอกาส แล้วก็เสียชีวิตจากโรคฉวยโอกาสเหล่านั้น นวัตกรรมของเราภูมิคุ้มกันบำบัดของเรามีการพิสูจน์ชัดเจนที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ว่าหากใช้ในอาสาสมัครที่มีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติเนี่ยวันละ4แคปซูลต่อเนื่อง 15 วัน มันจะกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 ถึง 500% ทั้ง TH1 และ TH17 ที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา มันจะไปร่วมกันทำงานอีกต่อหนึ่งไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว เซลล์ทีพิฆาตหรือที่เราเรียกว่า killer T cell สิ่งที่เกิดขึ้นเราดูว่า CD8 มันทำหน้าที่จัดการกับ เซลล์ที่ติดเชื้ออย่างไร ในกระแสเลือดเนี่ย killer T cell หรือเซลล์ทีพิฆาตเนี่ย เข้าไปเจอเซลล์ปกติในร่างกายนะมันทักทายแล้วก็รู้ว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะเป็นเซลล์ปกตินะครับ ก็ bye bye จากกันไปด้วยความเป็นเพื่อนกันนะครับไม่ทำลายกัน แต่ถ้าหากมันเจอเซลล์ที่ติดเชื้อ เซลล์ที่เซลล์ติดเชื้อและติดเชื้อไวรัส มันเข้ามาทักทายปั๊บรู้เลยไอ้เซลล์นี้มีผิดปกติมีตำหนิของไวรัสอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันส่งสารส่งสัญญาณออกไปเลยโดยใช้ไซโตไคน์สารที่มันหลั่งออกมานะไปเรียกเซลล์พรรคพวกของมัน คือเซลล์ ทีพิฆาตเซลล์ killer T cell อื่นๆเข้ามานะครับ แล้วก็ เริ่ม เจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินที่เซลล์ที่ติดเชื้อนั้นนะ อันนี้คือการกระบวนการเจาะรูนะเมื่อเจาะรูเสร็จมันจะพ่นสารที่ย่อยสลายโปรตีนซึ่งเรียกว่าแกรนไซม์นะแกรนไซม์ถูกย่อยถูกปล่อยเข้าไปในเซลล์ที่ติดเชื้อนั้น แล้วด้วยความสามารถของการย่อยสลายโปรตีนเซลล์ติดเชื้อซึ่งเป็นโปรตีนก็สลายไป 39 ปีที่คนติดเชื้อ HIV มันไม่สามารถมีวิธีการใดๆรักษาได้เลย
ค่ะ
แล้ววัคซีนก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ ในปัจจุบันนี้เราทำได้แล้ว เรานี่หมายถึงนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ
ค่ะ
ประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราเนี่ยทำง่ายๆครับเราทำจากพืชกินได้เนี่ยแล้วทำให้ตรวจไม่พบเชื้อ